มะพร้าวห้าวพี่น้อง จะได้กินไหมเนี่ย แม่ตัดตรงตูดเนาะ เพราะว่าจะเอาไปปลูกดอกไม้ด้วย ไปปลูกกล้วยไม้ <laughs> คนถือกล้องคือคุณแม่
มันน่าจะเชื่อ